สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ครับผม ชื่อหลุยครับ
พี่หลุยมารับไข่ที่ฟาร์มนานหรือยังคะ
น่าจะ3-4 ปีแล้วใช่
3-4 ปีเนาะอาทิตย์หนึ่งมารับกี่วันนะคะพี่หนุ่ย
ตอนนี้ได้อาทิตย์ละครั้ง
เอาได้อาทิตย์ละครั้งครั้งหนึ่งมารับนี่กี่แผงอะคะพี่หนุ่ย
เต็มคันเลยครับพันฟอง
พันแผงเต็มคันเลยใช่ไหมพี่หลุยคิดว่ากลยุทธ์อะค่ะที่ทำให้ไข่ร้านพี่หลุยอะค่ะขายดีกว่าเจ้าอื่นๆคืออะไรคะ
ใช่ใช่ ไข่สดครับไข่ที่นี่สด
ไข่ที่นี่สด
แล้วก็สีจะแดงกว่าที่อื่น
ไข่สดไข่แดงคือ signature ที่ลูกค้าหลายๆคนพูดถึงกันเลยนะคะมาที่นี่ค่ะรู้สึกประทับใจตรงไหนไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ดีครับไม่ได้ขึ้นเองเลยมีพนักงานขึ้นให้หมดเลยใช่
อ๋อมีพนักงานยกไข่ขึ้นให้เนาะรู้จักฟาร์มอะค่ะได้ยังไงอะคะ
ใช่ ก็ในเฟซครับเลื่อนผ่านๆเออ
ผ่าน อ๋อผ่านเพจ Facebook เนาะอนุญาตฝากร้านนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ไก่ไข่สดครับอยู่สุขสวัสดิ์76พระประแดงครับสมุทรปราการใช่
ค่ะประแดงสมุทรปราการโอเคค่ะไหนค่ะอยู่แถว ซอยสุขสวัสดิ์76 นะคะฝากร้านไก่ไข่สดไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ